เมื่อวานเราพูดคุยกันเรื่องของ Apple ที่เปิดตัว Apple Intelligence นะฮะ สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือการไปปรากฏตัวของ Sam Altman นะฮะ ซี อี โอ ของ OpenAI ในงานเปิดตัวเมื่อวานนะเรื่องของไอ้ไอ้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี ดี เนี่ยของ Apple อ่ะแล้วเราก็ทราบนะวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยว่าทาง Apple กับ OpenAI เนี่ยเซ็นสัญญากัน แล้วก็จะร่วมมือกันนะฮะทำ เอ ไอ ว่างั้นเถอะ เพื่อนๆคิดว่าการมาร่วมมือกันระหว่าง สอง บริษัทเนี่ย Apple กับ OpenAI เนี่ยใครได้ประโยชน์ก็มันได้ครับได้ประโยชน์ทั้งคู่แหละ แต่ว่าใครได้ประโยชน์มากกว่ากันนะฮะ OpenAI หรือว่า Apple ส่วนตัวผมมองว่าการที่ OpenAI เข้ามาเนี่ยจะได้อะไร OpenAI จะได้ Data ทั้งหมดที่ Apple สั่งสมมานะโดยเฉพาะยิ่ง personalized data เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาให้ access ลึกแค่ไหนนะแต่ว่าการที่จะมี เอ ไอ ได้เนี่ยมันต้องส่ง Data ไปให้เขาถึงจะเทรนได้นะแน่นอนแหละทาง Apple เนี่ยจะได้ เอ ไอ ดีๆ ตัวหนึ่งที่ไม่ต้องมานั่งพัฒนาเองนะ OpenAI มาปั๊บอยู่ก็ plug and play แล้วอยู่ก็ขายของได้เลยนะสิ่งที่ Apple จะได้คือขายของมากขึ้น ขายได้มากขึ้น ขาย iPhone มากขึ้น โน่นนี่นั่น แต่สิ่งที่มันจะต้องแลกกัน sacrifice Apple จะต้องให้ข้อมูลที่ตัวเองเก็บไว้นะที่ตัวเองเป็นเจ้าของข้อมูลเนี่ยไม่สามารถพัฒนาอะไรบางอย่างบนข้อมูลตัวเองได้ ต้อง feed ไปให้กับ OpenAI OpenAI ได้ข้อมูลไปเยอะเลยนะนะในมุมเนี้ยผมมองว่าส่วนตัวนั้นผมมองว่า OpenAI ได้เปรียบกว่า เพราะข้อมูลมีมูลค่ามากกว่าสินค้าที่ขายได้ ข้อมูลนี้มันโคตรแพงเลยนะฮะคุณได้ข้อมูลนี้ไปเนี่ย OpenAI มันจะฉลาดมากนะมันจะเข้าใจอะไรมาก ถ้าเราดูฟีเจอร์เมื่อวานที่เราดูกันจำได้ไหมสมมติเราเรียกนะบอกว่า Siri ช่วยค้นรูปนะรูปที่ฉันถ่ายกับแม่ แล้วก็ถ่ายกับน้องสาวมาให้หน่อยนะแล้วมันก็ค้นมาหมดเลยนะ เอ ไอ ค้นมาได้หมดเลย การที่ เอ ไอ มันจะรู้ได้ว่ารูปเนี่ยอันไหนมีแม่อันไหนมีเราแล้วก็มีน้องสาวได้เนี่ยแสดงว่าอะไรครับ เอ ไอ มันรู้ด้วยนะว่าแม่เราหน้าตาไง และ เอ ไอ ก็รู้ด้วยนะว่าน้องสาวเราหน้าตายังไงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนเราก็ต้องไป register หน้าแม่เราอะกับน้องสาว คือมันแทบจะต้อง sacrifice เรื่องข้อมูลส่วนตัวเยอะมากนะจริงๆโลกหน้าเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะ เอ ไอ เนี่ยพยายามจะหลีกเลี่ยงเรื่องของการจะไป identify อะไรเยอะแยะนะโดยเฉพาะยิ่งเกี่ยวกับครอบครัวฟีเจอร์นั้นนะที่โฆษณาเนี่ยเมื่อวานนะผมไม่ใช้แน่ๆส่วนตัวนะส่วนตัวไม่ไม่ใช้ไม่ไม่ work นะฮะสำหรับผมมันคือการส่งทุกอย่างของ personal information ของคุณเนี่ยเข้าไปสู่เอ่อ Apple ถึง Apple บอกว่าจะรักษา security นะคุณเชื่ออะไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมล่ะนะบอกว่าเราเก็บไว้อย่างดีไม่มีการรั่วไหลแน่นอนระบบ security ของ Apple แต่วันนี้ครับ Apple co กับ OpenAI อ่ะเราจะมั่นใจได้ไงก็มือก็ต้อง feed ไปให้ OpenAI อยู่ดีนะครับพอ feed ไปให้ OpenAI ดีข้อมูลเรามันก็คือไปหา OpenAI อ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไง OpenAI ไม่เปิดเผยให้ Microsoft เขาบอกเขาไม่เปิดเผยหรอกนะทุกอย่างมันไม่มีอะไรตายตัววันดีคืนดีเราก็เห็นอยู่ดีมีข้อมูลหลุดออกมาเป็นอยู่ในตลาดมืดนะฮะแล้วก็ซื้อขายกันในตลาดมืด แล้วก็มีข้อมูลเราอยู่ในนั้นด้วยนะฮะ <laughs> เราก็จะเป็นเหยื่อในการโดน phishing นะโดนส่งอีเมลมากดปั๊บโดนสแปม ทุกอย่างมันจะตามมาหมดชีวิตอาจจะดูไม่เป็นสุขนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจงหวงแหนไว้นะเตือนเรื่องของ personal information นะมันค่อนข้างสำคัญนะไม่ได้ไปให้ใครอะไรง่ายๆนะฮะมันตรงมันตาเงี้ยมันมีค่านะฮะเขาเขาให้ให้ของเราไม่กี่อย่างให้ของแถมไม่กี่อย่างเองนะได้ information เราไปไม่คุ้มนะอีลอน มัสก์ครับออกมาเคลื่อนไหวทันทีครับหลังจากที่เห็นแซมอัลแมนนะไปปรากฏตัวในงาน แล้วก็มีข่าวเรื่องของการไป co กันระหว่าง Apple กับ OpenAI โคตรไม่สบอารมณ์เลยนะอีลอน มัสก์เนี่ยแล้วก็เราก็รู้อยู่อีลอนเนี่ยไม่ไม่ค่อยชอบแซมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเคยทำงานร่วมกันเคยเป็น co-founder ทำ OpenAI มาด้วยกัน จนวันหนึ่งเนี่ยแซมเนี่ย shift ตัวเองไปทำ profitable นะคล้ายๆกับว่า OpenAI ช่วงแรกเนี่ยตอนที่ อีลอน มัสก์อยู่เนี่ยพัฒนา เอ ไอ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับมวลมนุษยชาติ จะเป็น non profit นะฮะคล้ายๆกับเป้าหมายไม่ใช่เพื่อ profit แต่เพื่อประโยชน์ของมวลมนุษย์ แต่ว่าพอทำไปทำมามันเริ่ม shift ออกนะฮะกลายเป็นว่าทำเพื่อเงินละทำเพื่อ profit ละอีลอนก็โมโหนะก็ถอนตัว แต่พอถอนตัวนั้นก็เป๋ไปพักหนึ่งนะแต่ว่า OpenAI ก็ยังดำเนินหน้าที่ต่อ พอไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆปั๊บเนี่ย Microsoft มาซื้อเขานี่ OpenAI ก็ปีกบินยาวเลยนะอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับแต่แน่นอนฮะอีลอนเองก็ยังไม่ชอบ OpenAI อยู่ดีนะแล้วก็มีการฟ้องร้องกันอยู่ด้วยนะยังไม่จบ งั้นการที่ Apple นะหนึ่งในบริษัทที่อีลอนเองก็ให้ความเคารพนับถือนะไปจับมือร่วมกับ OpenAI โอ้โหอีลอนเต้นเลยนะโกรธมากเพราะว่า Twitter อะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ใน Apple นะฮะก็ออกมาประกาศสิ่งที่น่าสนใจครับ บอกว่าถ้า Apple จะไปร่วมมือกับ OpenAI แล้วก็ OpenAI พัฒนา เอ ไอ ในระดับลงไปถึงลึกถึงปฏิบัติการนะระดับ iOS คือฝังลงไปในระบบปฏิบัติการเลยเนี่ย operating system level เนี่ยอันนี้ผมยอมไม่ได้ หมายความว่าหลังจากนี้ครับใครที่จะเข้ามาในบริษัทผม เอาเริ่มต้นนโยบายแรกก่อนเลยแล้วกัน มาตรการแรกคือใครเข้ามาในบริษัทผม ทุกคนห้ามเอา iPhone เข้าตึก ถ้าคุณใช้ iPhone คุณใช้ Apple ไม่ว่าจะ device ไหนก็ตามนะฮะ โอ้โห อันนี้มันค่อนข้างจะหนักนะไม่ผมนั่งคิดต่อ Apple device นี่มันรวมถึง MacBook หรือเปล่านะฮะมันฉะนั้นก็ต้องรวมด้วยนะ ทุกๆอย่างที่เป็น Mac Apple products นะฮะ คุณเอาเข้าตึกไม่ได้ เอาไว้ที่ประตูนั่นแหละ ไม่ได้ห้ามใช้นะ แต่ว่าห้ามเอาเข้านะครับ แล้วอยู่ที่ประตูเนี่ย คุณจะต้องใส่ไว้ใน Faraday case นี่นะฮะ Faraday case เนี่ยเป็นเคสหรือเป็นกล่องที่ใช้ในการบล็อกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คือพูดง่ายๆก็คือจะตัดสัญญาณไปเลยถ้าคุณใส่ไว้ในตู้นั้นนะแล้วก็ใครจะโทรหาคุณก็ไม่ติดละนะมันเหมือนบล็อกสัญญาณจะเป็น Faraday case ไป คือโมโหมากนะ ประกาศนโยบายนี้ออกมาทาง Market Watch ก็รายงานเช่นเดียวกันนะบอกว่าไม่โอเค แล้วก็จะใส่ไว้ใน Faraday case นะฮะ ban iPhone นะ from his company อันนี้ค่อนข้างที่จะ aggressive อยู่พอสมควร เราไปดู Faraday case หน่อยไหมหน้าตาเป็นยังไง จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคุณไปยืนอยู่ในตู้นะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันก็เข้าไปหาคุณไม่ได้นะ มันก็จะเป็นเหมือนลูกกรงลูกกรงนะฮะ แล้วก็มีการจัดการอิเล็กตรอนที่เคลื่อนตัวอยู่ตรงขอบลูกกรงเนี่ยแหละนะบวกกับลบมันก็จะไม่สามารถทะลักออกมาได้นะครับ